เอาจริงๆนะคือการบริการเขาละเอียดใส่ใจมากๆ เป็นคลินิกตัวท็อปๆของประเทศขนาดเนี้ยทุกคนมองเข้ามาคิดว่าแพงแน่นอน แต่จริงๆ คือมันไม่แพงค่ะทุกคนเป็นราคาที่เหมาะสม แล้วก็น่าเชื่อถือและไว้ใจได้ค่ะสวัสดีค่ะเจนะคะ เจ้าของช่องเจลาโต้ฟิตค่ะ ก็จริงๆอ่ะเจเป็นคนที่มีเนื้อแก้มเยอะ ซึ่งเนื้อแก้มเยอะเนี่ยมันก็รวมไปถึงทั้งไขมันแล้วก็เนื้อจริง ๆ ของเราด้วยเนาะแล้วพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยมันก็หย่อนคล้อยตามอายุแหละ แต่ที่สำคัญเลยคือเราเป็นนักกีฬาวิ่ง ซึ่งการวิ่งอ่ะมันทำให้หน้าหย่อนง่ายกว่าคนทั่วไปด้วย หน้ามันก็จะกระแทกกระแทก ถ้าใครไปตามงานวิ่งอ่ะแล้วถ่ายรูปใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นบางรูปของเราอ่ะหน้ามันหย่อนลงอย่างแบบชัดเจนเลย ก็คือจริงๆเจก็ทำหน้ากับ DSK มาโดยตลอดเนาะแล้วก็พอรู้ว่าเออมี Ulthera Prime มา เราก็เลยสนใจเพราะว่าตัวยกกระชับเนี่ยเราต้องทำอยู่แล้วทุกๆ ปีอยู่เดือนแรกอ่ะบอกเลยว่าแบบเราส่องกระจกแล้วเราก็อุ้ยว้าวมาก ฟีบขึ้นไปเลยแบบตรงนี้หรือว่าตรงร่องแก้มที่มันเคยมาเป็นแบบ fine line บางๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จางลงมากๆ แล้วรู้สึกว่าเราสวยขึ้นแบบกล้าที่จะถ่ายคลิปมากขึ้น เราก็ไม่ต้อง retouch รูปให้ยุ่งยากอีกต่อไปแล้ว มันอยู่นานมากเลยนะ มันอยู่นานกว่ายกกระชับทุกๆ ตัวที่เจเคยลองมาเลย ที่เนี่ยดูแลดีมาก มีน้ำเสิร์ฟพร้อมนะคะ แล้วก็บรรยากาศ p r i v a t มากๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาไม่ hard sell ต้องขอบคุณคุณหมอด้วยไม่ใช่แค่เครื่อง Ulthera Prime อย่างเดียวเนาะเวลาทำคุณหมอก็จะมองจอไปแล้วก็ทำค่อยๆทำละเอียดแบบละเอียดจริง ๆ คือเขายิงให้ทุกจุดที่เรามีปัญหาเลย แล้วเห็นข่าวบอกว่า DSK เขาได้รางวัล Ulthera Asia Pacific ใช่ไหมคะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงได้ คือมันไม่ได้ดีแค่ในประเทศแล้ว มันดีระดับเอเชียแล้วนะ คือบางคนนะเห็นภาพลักษณ์ว่าเฮ้ยมันดู high-end มันดูพรีเมียมทั้งคุณหมอเองก็ดูแบบเก่งมากๆระดับแบบตัวท็อปของประเทศไทยโอ้โหต้องแพงแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอะราคาคือมันไม่ได้หนีกันไปไหนเลยในตลาด ซึ่งเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมากๆ ใครที่กำลังกังวลปัญหาใบหน้าอยู่นะคะ อยากให้เข้ามาปรึกษาก่อน เพราะว่าคุณหมอเนี่ยจะได้แจ้งถูกว่าเราควรทำหัตถการไหนเครื่องไหนนะคะ อย่างเจเนี่ยมีการทำ Oligio ก่อนแล้วค่อยมา Ulthera Prime อย่างเงี้ยการตัดสินใจร่วมกันกับคุณหมอน่าจะเป็นทางเลือกที่ถูกต้องแล้วก็ดีที่สุดกับใบหน้าของเราด้วยค่ะ